มื้อนี้สิรีวิวห้องพักอยู่ในโรงแรมโพลีให้เบิ่งเนาะ อันนี้เป็นประตูทางเข้า โรงแรมตัวนี้ตั้งอยู่แถวๆบึงธาตุหลวง ที่เพิ่นกำลังพัฒนา บรรยากาศถือว่าเงียบสงบดี เหมาะแก่การพักผ่อน ห้องหนึ่งก็ประมาณ สองพันปลาย สองพันปลายบาทเนาะ โรงแรมระดับห้าดาว การตกแต่งถือว่างามหลาย ตัวนี้จะเป็นระเบียงอยู่นอก สำหรับชมวิวนั่งจิบกาแฟ เราเบิ่งลงไปสิเห็นวิว อันนี้เป็น อ่า วิวบรรยากาศตอนเช้า ฝนหากะเช้าตกเนาะ อันนี้อยู่ชั้นที่สิบสี่ เส้นทางบึงธาตุหลวง สิพาไปเบิ่งห้องนอนเนาะว่า สิหรูหราส่ำใด อันนี้จะเป็นห้องนอน อยู่ห้องนอนเราก็สามารถเบิ่งวิวได้ เอาผ้ากั้นรูดออกได้เนาะ อันนี้เป็นวิวจากห้องนอน ห้องนอนก็สะอาดหลายห้องนอน สมว่าเป็นโรงแรมระดับห้าดาว อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ບັນຍາກາດງຽບດີ ເໝາະແກ່ການພັກຜ່ອນເລີຍ.